สอง อันนี้
สาม มื้อนี้กะสิมาหามโถดอกไม้เด้อจ้า สาวอ้นใหญ่ แม่น้องเมฆ <laughs> เมฆเฮ็ดแตกเลย
สบายดีพี่น้อง เฮาสิหามโถ
ไปส่งสาวอ้น
ไปส่งนางอ้น เพิ่นซื้อซอย
แม่น
ห้าโถเด้อพี่น้องเด้อ
ขายโถเท่าใดก็แม่น้อย
โถละ 100 บาท ขายกัน
แม่น สิหามไปส่งลาวก่อนพี่น้อง
เพราะวันเราจังนี้ วันมาเพราะวันหยุดเฮ็ดแต่พี่น้อง แม่น หยุดเฮ็ดเพราะว่า
บ่ได้ ยังบ่ได้ขาย แม่น ยังบ่ได้ขาย
เมฆ เมฆไป เมฆไป
เมฆย่างข้ามตำตุ่มรู้เลย
หามมาส่งเลยเด้อเฮ้ย ในนี่ เฮ้ย หามมาให้อยู่ในพวกมันได้บ่ เออ หามมา ไป ไปหามันบ่ได้ได้
<laughs> พอดีหลังหัก
ต่อต้านกันพี่น้องเลย แต่ผัวยกได้หนักๆ ได้ เออ บ่แม่นให้เมียได้ยกบ่ได้ได้
น้องเมฆก็แหลมมานำพี่น้อง
มาเมฆ มา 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 มา
ส่งเฮียแล้วนะ
ส่งเฮียแล้ว ส่งเฮีย ไป ไป เออ อ่ะ เออ ค่อยๆ เด้อ เออ วางในนั้นให้ลาว วางในนั้นให้ลาว เออ เด็กพวันนะ เอาสองแบบเลยเด้อ อ่ะ
แตกเลยตัวนี้
ถึงแล้วบ่าทอง นั่นแหละ โอเค เบิ่งแพมเพิร์สโดนน่ะ ขี่บ่ทองเบิ่งเนาะ เบิ่งให้น้องเบิ่งข้างหลังนั่น คือโยดหมดแหละ เออ ถอดซักได้เด้อ คือสิมักแฮงเนาะทอง มักแฮงบ่ มักแฮงพี่น้อง นุ่งสามมื้อแล้วได้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ส่งสามมื้อแล้ว <laughs> นุ่งทองก็ได้ มักแท้มักว่าเด้ ไปหามนำพอวันอีกก่อนเถอะ เนาะ สีหาใด โอ้ แพงเนาะ คันทาสีน่ะ ผงหนึ่ง 300,000 ปลายผมบ่ ก็บ่ได้ เอาในเด้อ เอาแบบนี้นี่เด้อ น่ะเด้อ เนาะ อ้นเนาะ เอาสองแบบ ใส่บัวบ่นี่ บ่สิใส่บัวบ่อ้น
มันเขาจะเอาปูนอุด
เออ เอาบัวบ่ตายบ่ เออ เฮาเอาน้ำใส่เนาะ <laughs> มักแฮงเสื้อนี่ฮะ ตั้งแต่ซื้อมา
โอ้ย หาซื้อวาน
สองมื้อนี้แล้ว มื้อที่สามแล้วข่อยว่า
ซักซะ
เหลืออีกสองอันเด้อทองเด้อ
ใส่น้ำแม่มา ข่อยก็สิเอาอันนี้ไปตั้งไว้นะหั่นแหละ
เรียนว่าอยู่ในหั้นเลยบ่ อันนี้ก็ใส่เลยรู้แล้วจ้ะ น้ำมันมีอยู่ในหั้นเลย
บ่ได้ มันต้องอุดซะก่อน มันต้องอุดหูนี่ก่อนแม่น้อยเอ้ย
เฮาผสมเองบ่ได้บ่อุดหูนี่เด้ เอาทราย เขามีทรายแหละ ไปเอาเฮือนอีอ้นก็ได้ ทรายเฮือนข่อยก็ได้ อุดหูมันเนาะ นางอ้นสั่งโถเอามาใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ดอกบัวนี่ พออยู่บ่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ย กบ กบข่อยอะไรลอยมาเนี่ย <laughs> เอาไว้โลดแล้ว เออ นี่เด้
ข้อยก็บ่ได้คืนจากให้คืนเจ้าดอก แม่
โอ้ย มันสิตกน้ำ
เออ ไผสิคืนเจ้านั่น
เออ มันมาเองเนาะ ได้กบหนึ่งตัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อโถข่อยเอามาใส่นี่แหละพี่น้อง ใส่ดอกบัว เสียดายมันอ้นเนาะ
โทรศัพท์เด้
นี่ ข่อยย่านมันร่วงลงน้ำ เออ
ข่อยสิงมเอากบอีกก่อน
มีอีกบ่ งมๆ เอา งมเอา พี่น้อง ซื้อมาใส่อัน เพราะว่าอันนี้มันหัวเนาะอ้นเนาะ มันหัวแล้วเราอะ ปลาน้อยๆ แน่ๆ นี่จ้ะ
ทิ่มแล้ว เฮ็ดได้ซะมันหัว
คือบ่ตักมาไว้เอาใส่อันอ่างบัวอีก เมฆ เฮ็ดหยังเมฆ เออ พุ่น ทางประวันกะ เรือหลายบ่นะ ทางน้ำกบนั่น มันลอยมาทางพี่หมดเลยกบนะ <laughs> มันเต้นข้ามมาอยู่พี่เลย อ่างสองสามโตพี่ <laughs> อ่างบัวนางอ้นพี่ มีจักโตกันแน่ ฮอดบ่สามโตนะอ้นเอ้ย
นี่ลองเอาอันนี้ออกเบิดเลย
เอ้า มันมาเองได้เนาะ
นี่อีกโตหนึ่งโตใหญ่เติบได้
บ่ ได้ของกินเลยซะเนาะนี่ อันนี้ โอ้ย แม่เอ้ย แม่นบ่นะ
เห็นไหม เห็นมันง่าย
ๆ มันอยู่ในดินนะอ้นเนาะ ลงโลดแล้ว
อ๋อ ยังบ่ตกลง
เป็นหยังอะนะ
ตุ๊กตา แขนตุ๊กตา
เออ แขนตุ๊กตา โอ้ย เมฆดิ อย่าลูกอย่า เอาใส่โถแล้วก็เลี้ยนไว้อยู่ในนี่บ่อ้น เขาสิเอาใส่โถแล้วก็มีแต่เอาน้ำมาเติม เติมแล้วเลี้ยนไว้บ่ ดูเด้
มันกับต้นมันสิบ่ใหญ่แบบนี้ได้อ
บ่ใหญ่ก็ซ่างมัน บ่ต้องมันใหญ่หลายดอก มันออกดอกแล้วยา เด้เนาะ เออ แบ่งให้แหน่เด้อ สิเอาไปวางอยู่ใน เฮ้ย เอาอยู่ เอาบัวอยู่บ่เฮ้ย เอาในกระโถเฮาเลย เอา เออ เฮ้ย เพิ่นว่า เออ แม่นแล้ว ข่อยสิเอาก่อนโลดเลย เฮ้ย เอามันสิตายหยัง เอาซ้ำน้ำมัน อุดไว้ อุดไว้ อันนางอ้นอุดแหละนะ โถน่ะ สิไปแช่แนวใด อุดหูไว้แล้วก็ เฮาเอาบัวเข้า เอาน้ำเข้าแล้วก็แล้วนะอ้นเนาะ มันก็บ่ตาย
ตัวนี้เบี้ยดอกที่บัวได้นี่
บ่ อันนี้เขาขายบ่แม่นเบี้ยละแสนสองแสนผู้บ่นี่ฮะบ่
เออเดี๋ยวนี้คอยว่าจะโพดพุ่นพุ่นเด้อ
เออ เขาเพาะขายนะเบี้ยละแสนผู้ใดเมฆ
นี่แม่น้อย
เออนี่เด้
เบี้ยน้อยมัน
เออดอกสีบัวนี่เนาะ
นี่ดอกสีบัวนี่
เออ เดี๋ยวข้อยสิเอาอันนั้น เอาซีมังมันเอาไปอุดก่อน
ดอกสีบัวนานเกิดได้นานเป็นกดแพงมันกดซื้อแพง กดระยะมันตายมัน
แพงมันไว้เนาะ ดอกบัวเนี่ยเพิ่นสิใส่กระโถซื้อโถมาแล้วก็ พบนะมันบ่เห็นแล้วเมฆย่านะเมฆ
เมฆเมฆเมฆ มึงก็เป็นหมออยากงมได
โอ้ ยเพิ่นก็พอแล้วได้เพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
อันนี้นี่สองอันนี้
อันนี้เขาต้องแยกออกเนาะมันสองเบี้ยเนาะ
เจ้าสิเอาบ่
เออไว้นั่นแหละเจ้าเนาะค่อยสิเอาอุดก่อน อุดโถก่อน
สองเบี้ยได้นี่สองอันก็เลย เด็ก
เออ ไว้ในน้ำก่อนอย่ามันตาย
สามเบี้ย
ดอกบัวนี่เนาะพี่น้องเนาะ
กับสามโถนี่ นี่ตัวมันเถาเลย
อันนี้เบี้ยเดียวมันเถ่าเลยเนาะ แยกบ่ได้ตัวนั้นเนาะ
ตัดมันตั้งให้เด็กเบี้ยมันเห็น
หลายอยู่ในเบี้ยมันอ่อนเนาะ
ตัวคนดูเฉพาะขายก็ได้ขายค่ะได้ขาย
อีหลีหั่นแหละ อย่าเล่นนะหมอนี่มีแต่เล่นกับเล่นเบิ่งก็พี่น้องเอ้ย
เออใส่กระโถแบบนั่นเถิด
บ่ตายบ่ ใส่กระโถอันโถ
โถกระโถขายแบบนั้นก็มันก็อัพราคาขึ้นแล้วบัดนี้ 150,000
วางไว้เนาะเออ
150,000 200,000
ขาย150,000 200,000เอา โอ้บ่ได้ดอกข้อยสิเฮ็ดก่อนอยู่ซื่อๆนี่บ่ได้เงินได้คำได้เด้อ
มันแพงได้เขาไปซื้อแล้วเขามีแต่เขาก็เห็นบอกเขาใส่กระโถย่างค่ะ เขาใส่กระโถย่างเขาขายกระโถละแสนกระโถละแสน
กระโถอย่างน้อยๆอันน่ะเนาะกระโถอันนี้ก็มันแพงอยู่แล้วกระโถนี่ก็50-60แหละ100 บาทแล้วค่อยขายก็ได้ เออเอาไว้นะ
ขายโถละ 150,000แต่เนาะ
เออ 150,000 180,000ว่าสิซะ
บวกกับ
เขาบวกกันนะขึ้น160,000ก็ได้เนาะ
นี่ไม่ครบนี่ไม่ อบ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 
เห็นบ่นั่น แม่เอ้ย <laughs> ญาติ <laughs> แล่นเลย <laughs> เมฆเขาญาติเลยพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยญาติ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 กบแล้วญาติกบแล้ว
มานี่มานี่ไอ้
ให้อันนั้นมันแห้งคนเด้อพี่น้องเด้อนางอ้นเราสิเอาใส่ กบกบกบนั่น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 เอาแม่เมฆ หักขามาแล้วแม่แม่แม่นั่น มาเฮือนไม่เท่าได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยมากินขนมปาน
เว้ย สบายดีพี่น้องกันเด้อ
<laughs> ให้ได้บางได้ดีให้แล้วก็มากินขนมปานเนาะเมฆเนาะเมฆเอ้ยแซ่บบ่ เมฆเอ้ยแซ่บบ่หัวพุ่นนะ <laughs> แอวเฮ็ดข่อยข้ามมาเลยแอวมานำจากทุกคนเลย
แซ่บบ่ ทวนทวนคือแท้ แซ่บบ่
<laughs> แซ่บบ่เมฆเอ้ย
แซ่บแซ่บกูกินไปแซ่แม่บ่
แซ่บก็กินไปแซ่แม่บ่ <laughs> แล้วก็กินน้ำใส่เนาะเมฆเนาะกินน้ำใส่เด้อบัดนี้ <laughs> นั่นน่ะ แอ่วหยังเด้ แอ่วจังแอ่วแท้ แอ่วแต่เช้าก็จะบ่จักให้แม่เฒ่าน้อยข้ามมาได เพิ่นอยากให้ข้อยอยู่ เพิ่นอยู่เฮือน เรื่องของเรื่องหั้นนะพี่น้อง ตึ๊ด จะแม่นเพิ่นมีความสุขพุ่น จะแม่นว่าเพิ่นมีความสุขพี่น้อง เพิ่นนอนยิ้มอีกแล้ว <laughs> ยิ้ม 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 กินใส่แล้วก็กินน้ำใส่ เอ้ย เมฆน้อย เอาเอ้ย ทุกคนเลยเพิ่น แซ่บ แซ่บ ยิ้มบัดนี้ <laughs> ยิ้มเด้อเมฆ ยิ้มเด้อเมฆเอ้ย โอเคเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อ FC สุขุสุคนเด้อจ้า